สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อันนี้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เพื่อนอาเฮียให้มา <laughs> เมล็ดกวางตุ้งฮ่องเต้ เมล็ดคะน้า อันนี้ผักบุ้ง อันนี้ขึ้นฉ่าย ส่วนสลัด เราเอาไปโรยไว้แล้ว <coughs> ทีนี้เราก็จะปลูก ปลูกหมดเลย เนี่ย เราไม่มีหม่องแล้วอ่ะ อันนี้เป็นดินที่เราหมักไว้นะ ใครจะใช้ดินอะไรก็ได้ แล้วแต่จะปรุงดินยังไงก็แล้วแต่สะดวก มันมีหลายสูตรให้ปรุง เราจะแบบ อันนี้โรยหมดเลย เดี๋ยวจะโรยหมดเลย เดี๋ยวถ้าเกิดเขางอกใหม่เดี๋ยวค่อยแยก เอานี่ก่อน เอากวางตุ้งฮ่องเต้ก่อน ไม่มี แล้วแล้วแต่ใครจะปลูกยังไงก็ <coughs> ตามสะดวกนะ อันนี้มันเป็นสไตล์ของ ของเราเอง อันนี้เป็นดินที่หมักเศษอาหารไว้นะเนี่ย ไม่รู้จะรอดไม่รอด กรด ความเป็นกรดเป็นด่างอ่ะ ก็รอลุ้น ต้องขอบคุณพี่ใหญ่นะจ๊ะ พี่ใหญ่ให้มา เดี๋ยวเราจะต้องลุ้น ลุ้นว่าเขาจะทน ทนกรดที่เราหมัก หมักดินไว้หรือเปล่า นี่เวลาใส่ถุงมือเห็นป่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยชฎาพร เดี๋ยวขอขออนุญาตกันนะ ขออนุญาตกันนะ เดี๋ยวก่อนนะ แกะก่อนนะ ขออนุญาตแกะก่อนนะจ๊ะ เออ เนี่ยสะดวก เนี่ยแบบเนี้ยสะดวกเรา เอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ นี่ โรย แบบนี้ เอาโรยแบบนี้ เคลียร์ๆหน่อย ปลูกแบบส สไตล์แบบบ้านๆ โรยไปให้หมดเลยดีกว่ามาเดี๋ยวค่อยแยกเนาะ เอาแล้วนะ อันนี้ อันนี้กวางตุ้งฮ่องเต้นะจ๊ะ เอาวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวลืม กระถางนี้กวางตุ้งฮ่องเต้ เสร็จแล้วรดน้ำ เอาล่ะ ต่อไปหมองนี้ หมองนี้ก็ นี่ต้นอะไรนี่ ฮะ อันนี้ต้นอะไร อันนี้ คะน้า โรยให้หมดเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยแยก นะจ๊ะ ปลูกแบบ บ้านๆ เดี๋ยวโรยขึ้นมาแน่นนะ คือบ้านเราไม่มีหม่องจะปลูก ถ้าจะปลูกนู่นปลูกนี่ก็ต้องรื้อไอ้นู่นไอ้นั่นออก มันจะเป็นแบบนี้ หมด หมดพื้นที่ ต้องเวนคืนที่ดินเข้าใจปะ จะปลูกอันนู้นจะปลูกอันนี้ก็ต้องเวนคืนที่ดิน อันไหนที่มันปลูกแล้วซ้ำๆ เราก็จะ รื้อออก ต่อไปอันนี้ อันนี้อะไรดี เอานี้ดีกว่านะ ขึ้นช่ายเนี่ยมันจะจะงอกช้านะ ขึ้นช่ายเนี่ยมันจะงอกช้า อืม โอเค เอาแบบนี้แหละ โรยเลยนะ โรยหมดเลยนะ <laughs> อันนี้ อันนี้ดินในนี้มันไม่รู้เป็นกรด เว้ย เดี๋ยวเหลือ เหลือเหลือไว้ไปโรยมองอื่นมั่ง ยังเหลือเยอะเลย อ่ะ นี่ขึ้นช่าย ดีนะอัดคลิปแล้วเราจะได้จำกระถางได้ว่าเราอะ ปลูกอันไหน กระถางไหน ปลูกอะไร อัดคลิปไว้แล้วมันจะแบบเออค่อยยังชั่วหน่อย เดี๋ยวค่อย มาติดป้ายหาเสียง <laughs> ปลูกกันธรรมดาพวกเรา ปลูกกันอย่างสนุกสนาน ปลูกกันอย่างมีความสุข นะ ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอน ต้นไม้ก็เช่นกัน มันไม่มีสูตรตายตัวด้วย เนี่ย ปลูกไปเผลอๆไม่ขึ้นด้วย เจอกรดของน้ำหมักที่เราหมักในกระถางนี้ เสร็จ อ่ะ อันนี้ นี่กระถางนี้อะไร กระถางนี้ เอาผักบุ้งนี่ผักบุ้ง นี่ผักบุ้ง กระถางนี้ผักบุ้ง โรยนะ แบ่ง แบ่งโรย เออ อย่างงี้ เหลือ พอเหลือไป เดี๋ยวไปโรยหม่องอื่น เกลี่ยๆไปนะจ๊ะ แล้วก็รดน้ำ ไม่มีสูตรตายตัว เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง แต่ไม่แน่ใจว่า กรดของ น้ำหมักต่างๆจะเป็นยังไงบ้าง ก็รอลุ้นไปด้วยกัน อ่ะ รดน้ำหน่อยนะจ๊ะ โอ้ จะเป่าคาถามหาละรวย ดลหัวใจคนสวยให้มาลงเสน่ห์ โอมเพียง อ้วนเป็นไรอ้วน แม่ร้องเพลงหน่อยเดียวเองทำไมอ่ะ เรียบร้อยแล้วทีนี้ รอ รอลุ้น ปลูกกันแบบง่ายๆนี่แหละไม่มีอะไรมาก เข้าใจ ธรรมชาติก็มันก็ไม่ยากถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของพืชผัก ต้นไม้มันจะไม่มีอะไรยากเลย เดี๋ยวไปอ่านอย่างอื่นต่อแล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราได้นะจ๊ะทุกๆคนฝากกดติดตามผู้หญิงงามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาฮาหวนหวน <laughs> ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของชฎาพร เนี่ยเดี๋ยว เราอาจจะแบบ หยุดทำคลิป เอ่อเออไม่หยุดดิอาจจะลงแต่คลิปสั้น ช่อง ต้อมปลูกผักกินเองอะไรแบบเนี้ย เราจะได้แบบถนอมสายตาเราหน่อย จริงๆอ่ะเราปล่อยทุก ทั้งหมดกี่ช่องเนี่ยทุกวันเนี้ย ถ้ามีไอ้มอคค่าช่องน้องหมาด้วยก็เจ็ดช่องเนี่ย ที่เคยทำไว้เกือบยี่สิบช่องอะปล่อยร้างไปเรียบร้อย เจ็บตาแสบตาเคืองตาทำไม่ไหวแล้วเห็นไหมเห็นไหมเราถึงได้บอกแล้วไงว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะฉะนั้น พวกเราต้องดูแลสุขภาพ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ สุขภาพมาอันดับหนึ่งนะจ๊ะทุกคน อย่าลืม สิ่งที่ สำคัญที่สุดคือสุขภาพ ของเรานะ ถ้าเกิดเจ็บตาเคืองตาแสบตา เราก็จะหยุดเลย หยุดพักเลย มันสำสุขภาพเราสำคัญกว่าไง ถ้ายังพอมี มีเงินใช้ มันจะหยุดได้ไง ใช่ป่ะ มันก็จะหยุดทำงานได้ ยังพอมีเงินใช้ ไม่มีหนี้มีสิน ใช่ไหม คนเราถ้ามันไม่มีหนี้มีสินน่ะ แต่มันยังมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินอะไรแบบเนี้ย หลายคนก็ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องผ่อนต้องส่งนู่นส่งนี่ บางทีมันหยุดไม่ได้ไง สำหรับเรานี่โอเคไม่มีหนี้มีสิน แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็ยังมีอยู่ไง ค่าอาหารเสริม ค่านู่นค่านี่สารพัดค่าเหมือนกัน แต่เราก็พอจะหยุดได้ หนึ่งสมอง หนึ่งสมอง สองมือทำ สองมือเหี่ยวๆ แก่ๆ เท่าๆ นี่แหละ พยายามจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทำไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน มุ่งมั่นขยันจะสรรเวลา เอ๊ะพูดไปแล้ว <laughs> หลงหลงลืมลืมนะเห็นป่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าลืมใส่แว่นนะเนี่ย ลืมใส่แว่นกรองแสง ไปดีกว่า แค่นี้นะ